วันชิลๆอยากกินอะไรร้อนๆก็เลยนึกถึงร้านราเมงขึ้นมา เลยอยากจะแนะนำเพื่อนๆมากินร้านนี้ Ebisu ramen ที่อยากให้คอนเซปต์ส่วนตัวว่า Take it easy นั่ง open air สั่งอาหารหน้าเคาน์เตอร์เหมือนยกร้านยาไตมาไว้ที่นี่ มาดูการทอดเทมปุระไปแบบเพลินๆ เป็นร้านที่ได้ feel ญี่ปุ่นแบบสุดๆ Ebisu ramen เนี่ยเขามีหลายสาขามากๆ ลอง search เข้าไปในอากูแล้วก็เจอแบบว่า สามสิบ กว่าสาขาคือทั่วประเทศแล้วล่ะ แต่ส่วนตัวชอบคอนเซปต์ร้านนี้ที่ lighting ก็ทำได้ดีดูโดดเด่นร้านนั่งสบายๆ ขอชมรูปแบบแฟรนไชน์ที่ทำได้ดีทั้งการออกแบบร้านและการควบคุมวัตถุดิบ และที่สำคัญคือราเมงเขาอร่อยจริงนะ เขาเป็นเส้นสดทำเองวัตถุดิบดีทุกอย่าง เส้น หมู ชาชู ไข่ คือแบบดีมากไม่ได้อวย จริงๆเขาบอกว่าทงคัตสึราเมงเป็นทีเด็ดของเขานะ คราวนี้ไม่ได้ลอง คราวหน้าละกันค่ะ เทมปุระก็อร่อยกุ้งมาเป็นแบบไซส์กลางๆ แต่กินเข้าไปกับแป้งที่ตั้งใจทอดแบบอยากกินแป้งให้หมดจานเลยอะอ๋อ อีกอันคือซารุราเมน อันนี้ก็อร่อย ซุปหอมหวานมากๆ กินแล้วเบาสบายตัว แต่สำหรับเราต้องจัดโปรตีนเพิ่มเลยสั่งไก่ทอดมาสักหน่อย เป็นปีกไก่ทอดที่ดีมาก กอไก่ล้านตัวแป้งบางกรอบ เนื้อไก่นุ่มราดด้วยซอสที่มีรสชาติแบบเค็มๆหวานๆ เขาขายเป็นแบบสองชิ้นสี่ชิ้นเลยสั่งมาแค่สองยังคิดอยู่เลยว่าสั่งมาน้อยไป ถ้าใครใกล้สาขาไหนก็ไปตามกันได้นะ คิดว่าต้องไม่ผิดหวังแน่นอน อยากจะยกให้เป็นอีกหนึ่งร้านประจำเลยล่ะ
เราก็ดูก่อนว่าเราอิ่มไหม
มาดูความเส้นสด เหนียวนุ่มมาก ดู หอม น่ากินมากค่ะ
ว้าว
ลาเพื่อนๆไปก่อนกับ vlog สั้นๆ กลัวจะคิดถึงกัน จะพยายามทำคลิปออกมาให้เร็วๆบ่อยๆขึ้นนะ ใครมีร้านอะไรแนะนำก็บอกกันเข้ามาได้นะ ฝากให้กำลังใจกดติดตามกด subscribe กันด้วยเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย